สวัสดีค่ะ ก็เพนเองนะคะ วันนี้นะคะเพนก็มี เคล็ดลับนะคะ มาฝากท่านสุภาพสตรีกันนะคะ ก็ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า A4 ค่ะ A4 ค่ะ เป็น ตัวช่วยผู้หญิงนั่นเองนะคะ ก็เพียงวันละ 2 เม็ดก่อนนอนทุกคืนเท่านั้นนะคะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะเพนก็มีปัญหาเกี่ยวกับระบบไหลเวียนมาไม่ปกติค่ะ คือทำให้ รอบเดือนมาช้าค่ะ มาไม่ตรงเวลาแล้วก็มาน้อย บางวันมาแค่วันเดียวก็หมดค่ะทำให้แบบผิวคล้ำดำนะคะทำให้ ตัว รูปร่างนะคะผอม <laughs> แห้ง แล้วก็ไม่สบายบ่อยๆค่ะ เป็นนู่นเป็นนี่เรื่อยๆนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะช่วยให้สบายขึ้นได้เยอะเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ เป็นตัวฮอร์โมนดีๆนั่นเองนะคะ สำหรับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่ อายุ 30-40 ขึ้นไปนะคะ ก็ อาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้เนาะอาจจะทำให้ร่างกายเราอาจจะผลิตฮอร์โมนได้ไม่ดีนะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยนะคะที่จะเติมฮอร์โมนให้กับ ผู้หญิง ที่มีอายุวัยนี้ได้ด้วยค่ะทำให้กลับมา ย้อนวัยได้นะคะ แล้วก็ ทำให้ ดูเด็กลงทำให้ กลับมา เป็นสาว <laughs> ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะใช้ดีมากๆเลยค่ะ เพียงวันละ 2 เม็ดก่อนนอนเท่านั้นเองนะคะรับรองนะคะตื่นมาอกฟูรูฟิตนะคะ ย้อนวัยคืนสาวได้อีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ก็ใครนะคะสนใจ อยากจะรู้สึกดีๆแบบนี้เหมือนเพนนะคะ ก็สามารถทัก inbox ได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ